สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส One Two Call มือถือเครื่องเก่าที่ใช้อยู่มีค่านำมาแลกเครื่องใหม่
คนโสดแล้วมันผิดตรงไหน
กลับสู่ช่วงที่สองของวาไรตี้คิดนอกกรอบของคนชอบลูกทุ่ง ด้วยเพลงนี้เขาหาว่าฉันชอบเด็กของเจ๊ดาวมยุรี
ชา วู้ เขาหาว่าฉันชอบเด็ก ทำไมไม่เช็คข่าวก่อน ว่าฉันนั้นชอบละอ่อน เขาหาว่าฉันวันเด็กอันเนี้ยก็ไม่รู้นะอันเนี้ยก็ไม่รู้นะชาชาไม่ได้เฟกอยากรู้ถามเด็กสิคะอยากรู้ถามเด็กดูนะอะอะไม่เอาไม่พูดอยู่ดีๆดูดีดันโดนข่าวเช้า อะเรื่องราวความรักกระฉูด ฉันชอบเด็กอะอะอายที่สุดได้โปรดหยุดนะความสงสัย อยู่ดีๆเด็กๆนั้นเดินมาทัก มาซบตักซบแขนซบไหล่ จะคิดมากอิจฉากันไม่ได้เดี๋ยวคงอุ่นใจถ้าได้อยู่ใกล้เรา อ่ะ คนโสดแล้วมันผิดตรงไหน จะว่าไปละบางทีก็เหงาอ่ะมีคนรู้ใจอ่อนกว่าก็ไม่เบาอ่ะไม่ยอกไม่เยาเอาใจกระนงกระเนีย ตบมือข้างเดียวคงไม่ดังอ่ะเพราะใจฉันยังเฉยๆนิ่งๆทำไงได้เด็กๆชอบมาสุงสิงข่าวจะจริงหรือไม่จริงอันเนี้ยก็ไม่รู้นะ
พี่ครับพี่รู้ไหมเวลาอยู่ใกล้รู้สึกดีจังอยากชวนพี่ไปเดินห้างกินข้าวดูหนังสักครั้งได้ไหม
ที่ไหนอ่ะ
มีเวลาจะพาไปฟังเพลงบรรยากาศกันเองผมอยากให้ไปโทรพี่ทุกวันได้ไหมผมน่าถูกใจคุณพี่จริง
จริงเหรอ เอาดิ จะดีเหรอเดี๋ยวเป็นข่าวนะ เขาหาว่าฉันชอบเด็ก ทำไมไม่เช็คข่าวกัน เพราะฉันนั้นชอบละอ่อน เขาหาว่าฉันวันเด็ก
อันเนี้ยก็ไม่รู้นะอันเนี้ยก็ไม่รู้นะช้าช้าไม่ได้เฟกอยากรู้ทำเด็กสิคะอยากรู้ทำเด็กดูนะอ่ะอ่ะไม่เอาไม่พูด
พี่ดาวแล้วเบื่อเบื่อนะทำงานกับใครก็เป็นข่าวคนนั้นก็มาจีบคนนี้ก็มาจีบคุณน้องยังไงดีล่ะ ให้เขาจีบใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เราสวยใช่ไหม
ใช่เพราะพี่ดาวสวยอยู่แล้วค่ะ
โอ้เลยดีพูดดีมากอ่ะ
คนโสดแล้วมันผิดตรงไหน จะว่าไปละบางทีก็เหงาว่ะมีคนรู้ใจอ่อนกว่าก็ไม่เบาอ่ะมาหยอกมาเย้าเอาใจกระ น้องกระนิ่ง ตบมือข้างเดียวคงไม่ดัง
เพราะใจฉันยัง
เฉยๆนิ่งๆ
อ่าทำไงได้เด็กๆชอบมาสุงสิงข่าวจะจริงหรือไม่จริงอันนี้ก็ไม่รู้นะ อ่าอายุไม่ถึงสามสิบถ้าหยุดกินได้คงหยุดกินละเด็กๆมาจากจ้าถ้าเป็นคุณหลังแล้วจะทำยังไงไปที่ไหนก็มาเดินเกาะแขนอาจไม่ใช่แฟนแต่ก็หวั่นไหวให้เด็กมันชื่นใจรู้สึกอ่อนไหวลงไปทั้งตา
เขาหาว่าฉันชอบเด็ก ทำไมไม่เช็คข่าวก่อน ว่าฉันนั้นชอบละอ่อน เขาหาว่าฉันวันเด็กอ่ะอันเนี้ยก็ไม่รู้นะอันเนี้ยก็ไม่รู้นะชะชะไม่ได้เฟยอยากรู้ทำเด็กสิคะอยากรู้ทำเด็กรู้นะอ่ะอ่ะไม่เอาไม่พูด
เบื่อเนาะก็เรามันสวยอะนะ
ใช่ค่ะก็เรามันสวย
เช่
มามามา ดาวมยุรีครับเขาหาว่าฉันชอบเด็กครับ
เก่งมากน้องเก่งมาก
ลงตัวเป๊ะเลย
ใช่
คือมีเด็กๆอยู่ในเพลงด้วยนะฮะเป็นไงฮะ
เป็นไงลูกเป็นไงเหนื่อยไหมคะ เหนื่อยไหมคะ ไม่เหนื่อยแล้วเอาแล้วแล้วแล้วรู้สึกยังไงอ่ะไม่ตื่นเต้นไม่เหนื่อยเลยหรอ
ต้องถามพี่ดาว
ค่ะ
ว่าพี่ดาวเนี่ยนะ เป็นศิลปินที่มีแดนเซอร์ประกบตลอด
ค่ะ
นะแล้ววันนี้ได้เห็นแดนเซอร์รุ่นรุ่นเล็กของเราเป็นไง
รุ่นเล็ก
อืม
ก็ก็มีความรู้สึกว่าน้องๆเก่งมีความสามารถกันทุกๆคนทุกๆทีมเลยเพราะว่าถึงแม้ว่าแหมเพิ่งมาเจอกันไม่ได้ซ้อมไม่ได้นะอะไรกันเลยนะน้องก็บอกให้เต้นชอบเด็กนะลูกให้เต้นท่าชอบเด็กชอบอะไรทำตามได้อะไรเงี้ยน่ารักมากๆนะคะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นน้องๆไม่น้องน้องเอ่อน้องสาวที่มาร่วมร้องด้วยนะคะ
ครับ
ยังไม่ได้แนะนำตัวเลย
น้องอะไรไม่รู้
มาแนะนำตัวหน่อย
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกชกรปรางกลางค่ะ ชื่อเล่นน้องนัทค่ะ อายุ สิบห้า ปี
สิบห้า ปี
จริงๆเขาเตรียมเพลงนู้นไว้เพลงอะไรนะคะไหนลองลองเอ่ยให้หน่อย
เพลง แนว
แนวอ่านแนวหลังสักท่อนหนึ่งดิแนวหลังสักท่อนดิ
ครับ
ใจจะขาดลงไปร้อนร้อนเมื่อถึงตอน วันที่พี่ลาจาก
ขออนุญาต
พลังเสียงดีมากไม่มีไม่เป็นไรค่ะนิดนึงไม่เป็นไรเดี๋ยวขังรวมเฮ้ย
โอเคนะฮะเป็นกำลังใจให้นะครับเท่ากับว่า
พี่ดาว
ค่ะอะไรคะ
ถามเด็กว่าเหนื่อยไหมถามตัวเองก่อนไหม
ดิฉันน่ะสู้ได้
พักหลังพี่หอบนะ
ไม่หอบนะออกกำลังกายบ่อย
ตีแบตตลอด
จ้า
พี่ดาวพี่ดาว
จ้า
ในฐานะนักข่าวขอถามนิดนึง
อ่า
เอาท้ายไปแล้ว
ผู้ชายที่ไปตีแบดด้วยใช่ศิลปินลูกทุ่งหรือเปล่า
เออ
จะได้เป็นลูกทุ่งหรือเปล่า
บางทีก็ใช่บางทีก็ไม่ใช่
งาน
เลื่อนไปเลื่อนมา
ใช่ไหม
อ่า
ถามนี่ถามเลื่อนไปเลื่อนมา
<laughs>
ใช่ไหมพี่ดาว
แล้วถาม
ฮะ
ใช่เปล่าอ่าตอบ
ใช่ศิลปินลูกทุ่งหรือเปล่า
ก็เหมือนที่เขานางตอบแหละ
ไม่ถามจากพี่ดาวอ่ะพี่
แล้วเวลาแล้วเวลา
ฮะ
ดาวอ่ะ
แล้วเวลาไปตีแบดอะห่วงฉันบ้างไหม
แหม
ห่วงฉันบ้าง
เอ๊ะ
ไม่ไม่ถามหน่อย
ไหม
เอ๊ะเดี๋ยว
แล้วทำไมตอนพี่ดาวไปตีแบดไม่ชวนเขาอะ
ฮะ
เออ
ไม่ไม่ไม่
ไม่
ชวนทำไม
กลัว
ไม่ใช่
เล่าโท
กลัวกลัว
ไม่ใช่เขาไม่ได้พูดถึงอย่างนั้นเขาเขาพูดถึงเจ้าของเพลงที่ร้องห่วงฉันบ้างไหมนะใครร้อง
อ๋อ
อ๋อ
ทัศน์ ณ ตะกั่วทุ่ง
โอ้ย
พูดดีๆพูดดีๆเดี๋ยวเขาแบบเป็นข่าว
อ่ะขอบคุณก่อนขอบคุณขอบคุณขอบคุณแดนประชันและดาวประช
เหงื่อจะแตกว่ะเหังื่อแตกอ่ะ
น เดี๋ยวผมช่วยเจ๊อ่ะมาเชิญขยับไปฮะ